ผมต้องจ่ายเมียเดือน30,000ขั้นต่ำ เดี๋ยวเอาเงินนั่นมาใช้หมดไม่ได้ เก็บไปกิน ลูกกับเมียเดือนละ30,000ทุกเดือนนะผมอะ ผมเพราะลูกกับเมียอย่างเดียว
บนรถสินค้า 986 นะครับสุไหงโกลกกรุงเทพ มีสินค้าขึ้นเลย สินค้าลงก็มีแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ ทุเรียนมาเพียบเลยครับ ยังมีอีกนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
2-1 กำลังจะ
ขบวนรถที่กำลังจะเข้าสู่สถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่2
ออกจาก หนองปลาดุกมาแล้วครับ
เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 261 ต้นทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงสุดปลายทางสถานีสวนสนประดิพัทธ์ ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้ และมีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ไปรอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่2 ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับอาคารสถานีหลังใหม่ โดยให้ท่านใช้ทางเดินชั่วคราวด้านหลังสถานีเพื่อไปยังชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่2 และรอรับการโดยสารได้ตรงบริเวณใต้โครงหลังคาเหล็กสีเหลือง ผู้โดยสารโปรดทราบ ผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 261 ต้นทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงสุดปลายทางสถานีสวนสนประดิพัทธ์ ขบวนรถเที่ยวนี้จะเข้าเทียบในชานชาลาที่ 2 และจะหยุดรับส่งผู้โดยสารตรงบริเวณใต้โครงหลังคาเหล็กสีเหลือง สถานีบ้านโป่งต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
มันจะครบได้ไงอยู่หน้าเลยดอกพิษอ่ะ เดี๋ยวไอ้ทำตัว254มานะ ติดต่อคำเลยนะ